สวัสดีแฟนบอลทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่าน กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 หากไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทีมรักของคุณอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้เริ่มต้นข่าวแรก เป๊ปเผยความพร้อมก่อนเกมเปิดถิ่นเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด โดยเป๊ปกวาร์ดิโอลากุนซือคนเก่งทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเปิดเผยความพร้อมของทีมก่อนเกมเปิดบ้านพบเวสต์แฮมยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ ซึ่งจะลงเล่นกันในช่วงหัวค่ำเวลา 1 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย โดยเป๊ปเผยว่าเควินเดอบรอยน์มิดฟิลด์คนเก่งของทีมจะฟิตเต็มร้อยพร้อมลงสนาม เช่นเดียวกับนักเตะคนอื่นๆ ก็ฟิตพร้อมที่จะลงเล่นเช่นเดียวกัน แต่จะขาดเพียงนาธานอาเก้เซนเตอร์แบ็กชาวดัชเพียงคนเดียวที่จะยังไม่พร้อมลงสนามในเกมวันนี้ และนอกจากนี้เป๊ปยังได้กล่าวชมผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดว่ามันเป็นเกมที่ยากมากๆในการเล่นกับเวสต์แฮม พวกเขาเป็นทีมที่ดี หลังจากที่ผมไม่รู้ว่าเราเล่นกันมาแล้วกี่เกม และเวสต์แฮมก็กลายเป็นทีมที่อยู่ในพื้นที่ลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปซะแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปเล่นในศึก UEFA Champions League จังหวะการเล่นของพวกเขาดีกว่าฤดูกาลอื่นๆที่ผ่านมา มิคาอิล อันโตนิโอกองหน้าของพวกเขามักจะสร้างความอันตรายให้กับแนวรับอยู่เสมอด้วยการเคลื่อนที่ของเขา และเขาอันตรายมากๆ และสำหรับเดวิดมอยส์เอง ผมชื่นชมคนแบบนี้มากๆ เหมือนกับรอยฮอดสัน พวกเขามีเส้นทางอาชีพที่ยาวนาน และผมชอบเส้นทางอาชีพของพวกเขา สำหรับสถิติ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีม เวสต์แฮมยูไนเต็ดไม่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้ว 11 แมตช์รวมทุกรายการ โดยทีมเรือใบสีฟ้าชนะไปถึง 9 นัดและเสมอเพียง 2 นัด และแมตช์แรกที่พบกันในฤดูกาลนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 1-1 ซึ่งนั่นเป็นการหยุดสถิติชนะเวสต์แฮม 9 นัดรวดของทีมเรือใบสีฟ้าลงได้สำเร็จ และราฮิมสเตอร์ลิงปีกตัวจี๊ดของทีมมักทำผลงานได้ดีเสมอในการลงเล่นพบกับเวสต์แฮม โดยเขามีส่วนร่วมในการทำประตูใส่เวสต์แฮมถึง 14 ประตู จากการลงสนาม 15 นัดที่พบกัน โดยทำได้ถึง 8 ประตูและ 6 แอสซิสต์ และเรื่องราวต่อมาที่น่าสนใจประจำวันนี้ได้เผยความสำเร็จและความสม่ำเสมอของทีมในตอนนี้ เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนถึงความแข็งแกร่งของสโมสรในทุกๆด้าน โดยทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังเล็งทำสถิติอันน่าเหลือเชื่อด้วยการคว้าชัยชนะเป็นนัดที่ 20 ติดต่อกัน และไม่แพ้ใครเป็นนัดที่ 26 ติดต่อกัน กวาร์ดิโอลาคว้าแชมป์มาได้ 8 แชมป์จาก 3 ฤดูกาลล่าสุดในฐานะกุนซือของทีมเรือใบสีฟ้า และกลายเป็นกุนซือของทีมคนแรกที่สร้างประวัติศาสตร์พาทีมเรือใบสีฟ้ากลายเป็นทีมแรกในเกาะอังกฤษที่คว้าแชมป์ในประเทศได้ถึง 4 รายการในฤดูกาลเดียว อันดับแรกเรามีองค์กรที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ สโมสรสนับสนุนเรามาโดยตลอดในทุกส่วน มันน่าเหลือเชื่อมาก มันเหมือนกับที่บาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิก ทุกฝ่ายในสโมสรเราเหมือนกับเครื่องจักร แต่การชนะที่เราทำได้ใน4ฤดูกาลล่าสุด เราชนะหลายแมตช์และเข้าถึงรอบชิงได้ คว้าแชมป์ได้ นั่นเป็นเพราะคุณมีผู้เล่นระดับท็อป และข่าวคราวสุดท้ายที่น่าสนใจประจำวันนี้ เผยหากเมสซี่ตัดสินใจอำลาบาร์เซโลนา เขาจะเลือกย้ายมาเล่นให้ทีมเรือใบสีฟ้าก่อนเปแอสเช โดยแหล่งข่าวอย่างเซอร์จิโอกอนซาเลสสื่อจากสเปนเปิดเผยว่า หากในที่สุดลิโอเนลเมสซี่ซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของโลกชาวอาร์เจนตินา ถูกบีบให้อำลาสโมสรเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาจริง ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นทีมจุดหมายปลายทางของเมสซี่ ไม่ใช่ปารีสแซงต์แชร์แมงตามที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามกอนซาเลสรายงานว่าแคนดิเดตชิงตำแหน่งประธานสโมสรบาร์เซโลนาอย่างโจนลาปอต้าซึ่งเป็นอดีตประธานสโมสรด้วยนั้น จะโน้มน้าวให้เมสซี่อยู่กับทีมต่อไป และถ้าเขาชนะในการเลือกตั้งจริง ลาปอต้าเองก็ต้องการให้เป๊ปกวาร์ดิโอลากลับไปเป็นกุนซือของทีมเจ้าบุญทุ่มอีกครั้งหนึ่ง และนี่คือสรุปข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่น่าสนใจทั้งหมด ประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 หากทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ